โคลนมันเกิดจากน้ำที่ชะผิวดินไหลมารวมกันเกิดเป็นโคลนขึ้นแต่เราก็สามารถใช้น้ำนั่นแหละล้างโคลนได้ทุกข์ก็เกิดจากใจเราก็สามารถใช้ใจนั่นแหละล้างทุกข์ได้เช่นกันความทุกข์ก็เหมือนโคลนที่มันมีผลมาจากจิตใจของเรานั่นเองความคิดความกลัวความผูกพันความเกลียดชังของเราสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ประกอบที่ผสมผสานเข้ามาถูกไหลมารวมกันแล้วมันก็เป็นโคลนแห่งความทุกข์ทรมานของเราในจิตใจน้ำสามารถล้างโคลนได้ฉันใดจิตใจของเราก็สามารถใช้ใจเราเนี่ยล้างความทุกข์ของเราได้เช่นกันแหล่งที่มาของความทุกข์ยากของเรามันก็สามารถกลายเป็นเครื่องมือแห่งการปลดปล่อยตัวเราเองได้และที่สำคัญการเข้าใจธรรมชาติของจิตใจของเราการเรียนรู้ที่จะควบคุมพลังของจิตใจเรามันเป็นเรื่องสำคัญการมีสติการเข้าใจในตัวเองเราสร้างใจให้เราเหมือนกับน้ำใสๆด้วยการปลูกฝังสติเราจะเป็นผู้สังเกตความคิดและความรู้สึกของเราโดยไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นเราเรียนรู้ที่จะยอมรับความคิดของเราทุกสิ่งล้วนมาจากใจแต่ในที่สุดมันก็ต้องจากไปเราสามารถจะเปลี่ยนความทุกข์ทรมานของเราให้กลายเป็นตัวเร่งสำหรับการพัฒนาตัวเราเองและสามารถสร้างความยืดหยุ่นให้กับเราเมื่อเราเปลี่ยนการรับรู้โดยการเลือกที่จะมองประสบการณ์ด้วยความเห็นอกเห็นใจเข้าใจและปล่อยวางเราก็จะเริ่มละลายโคลนของความทุกข์ในใจเราได้พลังแห่งจิตใจของเรามันไม่ใช่แหล่งของความทุกข์แต่มันเป็นเครื่องมือในการเยียวยาและเปลี่ยนแปลงน้อมรับศักยภาพอันเหลือเชื่อของจิตใจของเราเพื่อนำมาซึ่งความสงบสุขและการหลุดพ้นจากความทุกข์ก่อนจากกันไปลุงตี่ก็อยากเน้นย้ำนะครับว่าลุงตี่เนี่ยได้นำเสนอโปรเจกต์ของการว่ายน้ำฟรีลอยตัวฟรีเพื่อให้ทุกคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยและอยากว่ายน้ำสามารถเอาตัวรอดได้คุณอย่าลืมนะครับว่าปีปีหนึ่งเนี่ยมีคนจมน้ำเสียชีวิตไม่มากก็น้อยและหลายคนก็ยังเป็นเยาวชนที่มีโอกาสเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติแต่เขาต้องมาจากไปก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นลุงตี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลงทะเบียนผ่านหน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับเนื่องจากมีคนสนใจเยอะมากเราก็จะมีการจัดเป็นรอบๆรอบหนึ่งลุงตี่รับไม่เยอะ30คนสอนโดยทีมงานมืออาชีพที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองในน้ำลงทะเบียนกันมาก่อนได้นะครับแล้วคุณก็จะได้รับสิทธิ์ในการเรียนรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดในน้ำ